เรื่องเล่าประวัติการสร้างความเป็นมาพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุเก่าและกรุใหม่คืออะไร คลิปนี้จะขอเชิญท่านที่กำลังสงสัย หรือยังไม่รู้เกี่ยวกับพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมมาร่วมการศึกษาไปพร้อมกัน โดยการบรรยายจากทีมงานมือใหม่ หากเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ
วัดบางขุนพรหมที่เป็นถิ่นกำเนิดพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในปลายสมัยกรุงธนบุรี เดิมชื่อเรียกว่า วัดวรามตาราม ต่อมาเปลี่ยนชื่อว่า วัดอมตะยรส แต่ชาวบ้านยังนิยมเรียกกันว่า วัดบางขุนพรหม วัดบางขุนพรหมมีพระองค์เจ้าอิน กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในสมัยรัชกาลที่สามเป็นผู้ดูแลทำนุบำรุง กระทั่งพระองค์เจ้าอินสิ้นชีพิตกษัย ก็มีเสมียนตราด้วงมาเป็นโยมอุปถากแทน ถึงสมัยรัชกาลที่ห้ามีการตัดถนนวิสุทธิกษัตริย์ ผ่านกลางวัด ได้แยกวัดบางขุนพรหมออกเป็นสองวัดคือ หนึ่ง วัดบางขุนพรหมนอก วัดใหม่อมตะรส ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระมหาเจดีย์และพบพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมในกรุ สอง วัดบางขุนพรหมใน วัดอินทรวิหาร ตามพระนามพระองค์เจ้าอิน เป็นที่ประดิษฐานพระหลวงพ่อโตยืนองค์ใหญ่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม เสมียนตราด้วงได้ปรึกษากับสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมวรังสีวัดระฆัง พระเกจิอาจารย์ในยุคสมัยนั้นที่ตนมีความสนิทคุ้นเคย ว่าอยากจะสร้างพระไว้ให้คนรุ่นหลัง เพราะการสร้างพระเป็นมหากุศลยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเริ่มชราภาพ ท่านชอบวัดบางขุนพรหมมาก มักจะเดินทางไปไปมามาระหว่างวัดระฆังกับวัดบางขุนพรหมเป็นประจำ การสร้างพระครั้งนี้ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านเห็นชอบ และยังแนะนำว่าถ้าจะสร้างพระให้สร้างเป็นพระเนื้อผง เหมือนที่ท่านเคยสร้างพระวัดระฆังนั้นที่มีชื่อเสียง ซึ่งพระวัดระฆังมีชื่อเสียงตั้งแต่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตยังไม่สิ้น โดยท่านจะให้ยืมบล็อกที่สร้างพระวัดระฆังนั้น ซึ่งเป็นบล็อกที่นิยมมีอยู่สี่บล็อกได้แก่ บล็อกพิมพ์ใหญ่ บล็อกพิมพ์ทรงเจดีย์ บล็อกพิมพ์เกศบัวตูม และบล็อกฐานแซม การสร้างครั้งนั้นมีความคิดว่าจะสร้างให้ได้มากที่สุด สร้างให้ครบพระธรรมขันธ์คือ แปดหมื่นสี่พัน องค์ สันนิษฐานว่าจำนวนที่สร้างจริงน่าจะได้ หนึ่งหมื่น กว่าองค์เท่านั้น เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะนำไปบรรจุในองค์พระเจดีย์ใหญ่ เพื่อที่ต่อไปภายหน้า หากประเทศชาติวิบัติจนประชาชนเดือดร้อน ก็สามารถนำพระที่สร้างขึ้นออกมาใช้ได้ สมเด็จพระพุทธจารย์โต มอบมวลสาร ผงวิเศษหลายชนิดที่ท่านปลุกเสกจากการร่ำเรียนตั้งแต่เป็นสามเณร พร้อมแนะนำให้ใช้เนื้อผงปูน เปลือกหอย หรือปูนหิน ผสมผสานสร้างพระขึ้นมา
หากการสร้างพระให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ บล็อกแค่สี่บล็อกคงไม่พอ เสมียนตราด้วงจึงให้ช่างสิบหมู่ที่เคยแกะบล็อกให้สมเด็จพระพุทธจารย์โตทำบล็อกเพิ่มขึ้น โดยให้เลียนแบบพิมพ์เก่าของสมเด็จพระพุทธจารย์โต พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมที่สร้างในคราวนั้นจึงมีทั้งหมด สิบสอง พิมพ์ ประกอบด้วย พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ฐานแซม พิมพ์ฐานคู่ พิมพ์สังฆาติหูช้าง พิมพ์สังฆาติไม่มีหู พิมพ์อกครุฑ พิมพ์ปรกโพ และพิมพ์จันลอย เมื่อสร้างเสร็จก็จะบรรจุลงพระเจดีย์ แต่ในการสร้างพระครั้งนั้นต่างจากการสร้างสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพระพุทธจารย์โต ที่สร้างจำนวนน้อย ท่านสร้างพระด้วยความประณีต พิถีพิถัน พระที่ออกมาทุกองค์แทบจะเหมือนกันหมด แต่ละวันสร้างเพียงไม่กี่องค์ สร้างเสร็จ ตากแห้ง ปลุกเสก แล้วแจกเลย ไม่มีความเสียหายจากการลงกรุ ขณะที่พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมสร้างปริมาณมาก มีผู้ร่วมจำนวนมาก การกดพิมพ์ต่างๆ ตามน้ำหนักมือที่ต่างกัน และความเอาใจใส่ที่ต่างกันจึงผิดเพี้ยนไปบ้าง พอสร้างเสร็จก็ไปใส่ไว้ในกรุ ถูกความร้อน ความชื้น แร่ธาตุในดิน พระที่ตอนสร้างถอดพิมพ์มาสวยก็อาจจะบิดเบี้ยวโค้งงอ และที่สำคัญอีกประการคือ สมเด็จบางขุนพรหมเนื้อจะแก่ปูน คือใช้ปูนเป็นตัวนำหลัก แต่สมเด็จวัดระฆังจะมีมวลสารผงวิเศษผสมในปริมาณมาก
ดังนั้น รูปทรงพระของสมเด็จวัดบางขุนพรหมจึงสวยสู้พระสมเด็จวัดระฆังไม่ได้ ทั้งที่เป็นแม่บล็อกเดียวกัน เมื่อสร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมเสร็จ ในตอนบรรจุกรุ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตได้มาร่วมปลุกเสก คราวนั้นท่านได้นำพระเครื่องใส่ย่ามติดตัวมาด้วย คือสมเด็จวัดระฆัง และสมเด็จเกศชัยโย จังหวัดอ่างทอง พิมพ์เจ็ดชั้นและพิมพ์หกชั้น มาร่วมใส่เข้าไปในกรุด้วย ดังนั้น หลังจากแตกกรุออกมา จึงมีการพบพระเครื่องดังกล่าวอยู่ในกรุวัดบางขุนพรหมด้วย ต่อมาในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ไทยได้ส่งทหารไปร่วมรบ ก็เกิดความวิตกหวาดกลัวว่า เมื่อเกิดสงครามจะเกิดภัยพิบัติ ต้องหาของป้องกันตัว การพบพระสมเด็จบางขุนพรหมครั้งแรก จึงเป็นเพราะประชาชนต้องการหาของศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคล โดยเฉพาะของที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตได้บรรจุเอาไว้ ซึ่งการบรรจุกรุในครั้งนั้นไม่ได้เป็นการแอบบรรจุ แต่มีการฉลองใหญ่โต เป็นที่เล่าขานต่อกันมาว่า เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบ สมเด็จพระพุทธาจารย์โต ได้นำพระบรรจุไว้ในกรุวัดบางขุนพรหมมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
ซึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สมเด็จวัดระฆังก็เป็นที่ต้องการและหายากจากเหตุที่กล่าวข้างต้น ทุกคนจึงอยากหาของมาทดแทนเพื่อป้องกันพยันตราย ซึ่งเผอิญองค์พระเจดีย์ที่บรรจุพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมมีโพรงอากาศขนาดเท่าข้อมือ ถ้าใช้ไฟส่องก็จะมองเห็นพระวางอยู่ข้างล่าง แต่ลงไปเอาไม่ได้ จึงนำดินเหนียวมาผูกปลายเชือกคล้ายเบ็ดตกปลาหย่อนลงไปในโพรงอากาศเพื่อตกพระขึ้นมา พระที่ได้มาในครั้งนี้จะเรียกกันว่ารุ่นตกเบ็ด พระที่ตกได้ส่วนใหญ่เป็นพระที่วางอยู่ด้านบน ไม่ได้ถูกอะไรทับถมทำให้เป็นพระที่มีคราบกรุ่นน้อย เนื้อหาไม่ใคร่เสียหายอะไร แต่หลังจากตกเบ็ดขึ้นมา ได้ทำให้เกิดการแย่งเช่าบูชากันมาก จึงทำให้ตกกันเรื่อยมา โดยที่ไม่ได้ต้องการไว้ป้องกันตัวแล้ว แต่เป็นเพื่อค้าขายหวังผลกำไรเท่านั้น มีการแข่งขันราคากันมาก เพราะทุกคนเชื่อมั่นว่า สมเด็จพระพุทธจารย์โตเป็นผู้สร้าง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมจึงเริ่มมีราคาแพง เกิดการแย่งชิงกันชุลมุนวุ่นวายทำให้พระเณรที่อยู่ภายในวัดเดือดร้อนกันไปหมด จึงมีการเฝ้าระวังไม่ให้ตกเบ็ด โดยได้นำปูนมาอุดรูที่ตกเบ็ดไว้ เพราะกลัวเจดีย์จะพัง เรื่องก็เงียบไปพักหนึ่ง แต่เมื่อรู้ว่ามีสิ่งที่มีค่ามีราคาอยู่ในนั้นแล้ว ก็ทำให้พวกมิจฉาชีพเจาะเจดีย์ขโมยพระมาได้อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นพระที่อยู่ด้านบน ซึ่งพระที่นำออกจากเจดีย์ในส่วนนี้ จะเรียกกันว่า พระสมเด็จบางขุนพรหมกรุเก่าในปัจจุบันนั่นเอง
ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ทางวัดเห็นว่าหากปล่อยไว้เช่นนี้ จะทำให้พระเจดีย์พัง และทรัพย์สินที่เสมียนตราด้วง และสมเด็จพระพุทธาจารย์โต เก็บไว้จะเกิดความเสียหาย จึงประชุมกันเพื่อเปิดกรุเป็นทางการในปีนั้น โดยมีจอมพลประภาสจารุเสถียรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขณะนั้นมาเป็นประธาน พระที่ได้จากเปิดกรุมีจำนวนหลายพันองค์ พระทุกองค์ที่ได้จากการเปิดครั้งนั้น จะใช้ตรายางของวัดประทับตราที่ด้านหลัง วงการพระเครื่องจะเรียกพระที่เปิดกรุในครั้งนี้ว่า สมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ พระที่ขึ้นมานี้จะมีคราบกรุจับหนา บางองค์ย่นเป็นหนังกระเบน บางองค์ติดกันเป็นก้อน ต้องค่อยๆกระเทาะออก จากนั้นทางวัดจึงเปิดให้เช่าบูชา โดยใส่ถุงไม่ระบุว่าเป็นพิมพ์อะไร ใครอยากได้พระที่สมบูรณ์ก็เช่าไปองค์ละพันบาท ซึ่งสมัยนั้นทองคำราคาบาทละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ส่วนพระที่หักชำรุดทางวัดก็นำมาต่อกันหลายพิมพ์จนสมบูรณ์ ซึ่งสมัยนั้นมีช่างฝีมือดีในยุคนั้นที่เป็นนักต่อพระหลายท่าน เมื่อต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วก็นำออกไปให้เช่าองค์ละ ห้าร้อย บาท ส่วนที่ชำรุดมากทางวัดก็เก็บไว้เพื่อนำเป็นมวลสารผสมสร้างพระรุ่นต่อไป หรือแจกจ่ายให้กับวัดต่างๆนำไปผสมสร้างพระ ในบางข้อมูลก็บอกว่า จอมพลประภาสได้นำขึ้นไปที่จังหวัดลำปางจำนวนหนึ่ง เนื่องจากจอมพลประภาสท่านได้บริจาคทรัพย์จำนวนมากให้ทางวัด จึงได้พระไปจำนวนหนึ่ง เพื่อแจกจ่ายญาติพี่น้องของท่านที่ลำปาง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมซึ่งปัจจุบันก็เป็นหนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคี ค่านิยมสูงจะเป็นรองเพียงสมเด็จวัดระฆังเท่านั้นครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนั้น ไม่ใช่เพียงวัตถุมงคลธรรมดา แต่คือของดีมีที่มาที่ควรค่าแก่การศึกษา และรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ต่อไป ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ